ครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ใต้ทางด่วนครับใกล้ๆกับทางเข้าของเมืองทองธานีครับผมกำลังตามหานะครับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอยู่ท่านหนึ่งครับซึ่งชำนาญเกี่ยวกับการซ่อมนะครับจอเรือนไมล์รถยนต์ครับแน่นอนครับผมเดินหาตามลายแทงนี้ครับสำหรับนะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับในการซ่อมนะครับเรื่องของไมล์รถยนต์ครับถ้าใครผ่านมาแถวแจ้งวัฒนะนะครับหรือถนนแจ้งวัฒนะก่อนถึงทางเข้าเมืองทองธานีนะครับจะสังเกตป้ายอยู่ป้ายหนึ่งครับที่เขียนว่าซ่อมทำไมนี่แหละครับคือผู้เชี่ยวชาญของเราในวันนี้ครับหลังจากที่เรานะครับเห็นนะครับข้อมูลกันมาต่างๆนานาครับเกี่ยวกับปัญหาของการ ไมล์รถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นวัดรอบไม่ขึ้นความเร็วไม่ขึ้นนะครับหรือว่าจอมืดจอมัวต่างๆนะวันนี้นะครับมีปัญหา มีคนแก้ไขให้เราแล้วครับกับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางของเรานะครับการซ่อมทำไมนะครับวันนี้นะครับเขารอเราอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าจะมีข้อมูลเด็ดๆยังไงบ้างในการแก้ไขปัญหาของการซ่อมไมล์รถยนต์ครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านซ่อมทำไมนะครับอยู่ย่านแจ้งวัฒนะครับใกล้ๆกับทางเข้าของเมืองทองธานีครับหลายคนสงสัยครับเวลาขับรถผ่านว่าซ่อมทำไมมันมาจากอะไรวันนี้มีคำตอบแล้วครับสิ่งที่เห็นนะนี่ก็คือนะครับเรือนจอไมล์ต่างๆของรถยนต์รุ่นต่างๆนะครับว่ามันมีวิธีการแบบแตกต่างกันยังไงบ้างกับวันนี้นะครับที่ผมนะครับจะอยู่กับผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งถือว่าเป็น specialist นะครับในด้านนี้เลยนะครับสำหรับการซ่อมแล้วก็ทำไมล์ครับเฮียตุ่นสุชัยนะครับสวัสดีครับเฮียตุ่นครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมเจอกันอีกครั้งนะฮะ
ฮะ
ครับผมก็ หลายคนตอนนี้มีคำถามว่าไมล์รถยนต์เนี่ยมักจะมีปัญหาวัดรอบไม่ขึ้นบ้างความเร็วไม่ขึ้นบ้างไฟไม่ติดบ้างเนี่ย
อืม ครับ
จะมีปัญหามาบ่อยๆแล้วก็อย่างเช่นตอนนี้หลังน้ำท่วมใหม่ๆรถยนต์บางคันจมน้ำนะครับ
อืม
ก็เลยอยากจะพูดคุยนะครับกับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงครับว่าเรือนไมล์เนี่ยนะครับอยากจะทำความรู้จักกันว่ามันมีกี่ชนิดนะครับแล้วก็มันมีอะไรบ้างแล้วก็อยากจะให้เฮียตุ่นแนะนำครับ
ครับได้ครับผม
ครับผมครับ
ก็ไมค์ก็มี
ฮะ
ระบบรุ่นเก่า
ฮะ
รุ่นเก่าก็จะเป็นแบบพวกใช้สายสลิง
อ่าครับผม
เป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยฮะคือทุกอย่างก็จะเป็นแบบ
ครับ
manual พื้นฐาน
ใน ยุคปีประมาณเท่าไหร่ครับเฮีย
ก็ ต่ำกว่าปี 80 ประมาณ
อ๋อ
เป็น 80 ลงไปก็ 80 ขึ้นมาจนถึงประมาณปี
ครับ
92 เนี่ยฮะ
ก็ยังใช้แบบ
เป็นรุ่นเก่าอยู่
กลไกล้วนๆอยู่
ฮะเป็นรุ่นเก่าก็เป็นพวก
ยกตัวอย่างใช่ไหมฮะเป็นรุ่นประมาณ
อันนี้
นี้
ก็คือรุ่น
ได้ไหมฮะครับ
แรกกันเลยนะฮะรุ่นแรกแล้วก็จะเป็นแบบพวก
ฮะ ครับ
อนาล็อก
ฮะ
มองดูก็เป็นพื้นๆแต่คลาสสิกใช่ไหมฮะ
แบบเลโทรเลยนะฮะ
อ่าฮะ
จุดสังเกตยังไงครับที่บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นไมค์แบบอนาล็อก 100%
ก็อนาล็อก100%ก็คือแล้วก็สังเกตง่ายๆคือแบบว่าใช้ระบบกลไกใช้แบบเป็น
ครับ ครับ
สายสลิง
อ่า
บังคับด้วยการสายสลิงไปปั่นระบบฟันเฟือง
ที่เรียกว่าสายไมค์สายไมค์อันนี้เลยอ่าฮะ
ถูกต้องฮะนี่นะสายไม้เนี่ยฮะแต่ว่า
ครับผม
เราจะเรียกว่าง่ายๆคือสายสลิง
ครับอืม
ฟังดูแล้วเข้าใจง่าย
ครับ
ครับสายสลิงก็จะไปปั่นพวกฟันเฟืองข้างในนี่เป็นตัวเลข
ครับ
ซึ่งตัวเลขนี่มันก็จะมี หน้าที่บอกว่าโอเครถเราจะต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่น้ำมันเกียร์เมื่อไหร่
อ่าครับผมอืม
ฮะ แล้วถ้าหากว่าดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็เป็นรถรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นพวกระบบเครื่องยนต์เป็นระบบสายพานราวลิ้น
ฮะ
ฮะหรือว่าสายพาน
อ๋อ
timing
ก็จะมีไฟเตือน T-belt
ถูกต้องฮะ T-belt ถูกต้องฮะแต่ว่าคือเราต้องดูตัวเลขตัวนี้
อ่า ฮะฮะ อ่า
นะฮะ
ฮะ
ทีนี้ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าอย่างพวก เบนซ์บีเอ็มอะไรแบบนี้บางทีจะมีปัญหาก็คือแบบว่าบางทีตัวเลขมันไม่
ครับ
run ไม่หมุน
นิ่งไปเฉยๆ
นิ่งไปเฉยๆฮะแล้วทีถ้าเกิดรถรุ่นเก่ามากๆนี่จะไปหาซื้อไปหาศูนย์เบิกศูนย์ศูนย์บอกว่าโอ้
นะฮะ
ไม่มีครับหายาก
<laughs> เพราะฉะนั้นซ่อม
ก็ต้องมาหาผมฮะผมก็รับซ่อมซ่อมได้ทำได้เพราะพวกนี้เราซ่อมมามันจะ
ซ่อมได้อ่าฮะ ฮะ
ราคาถูก
ประหยัดไปเยอะ
ประหยัดไปกว่าเยอะดีกว่าไปหาซื้อใหม่
อ่า ครับผมอืม
ครับรุ่นเก่าๆหาซื้อยาก
ก่อนที่จะไปดูการซ่อมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับยุคต่อไปของไมค์หลังจากที่เป็นอนาล็อก100%แล้วเนี่ยยุคต่อไปมันเป็นแบบไหนครับเฮีย
อ๋อ ถ้ายุคใหม่มันก็พัฒนาขึ้นมา
ครับ ครับ ฮะ
อีกหนึ่งขั้นก็คือจะเป็นแบบว่า
ครับ
เป็นไมค์ไฟฟ้า ใช้ระบบ speed sensor จะไม่มีการใช้สายสลิงนะทีนี้
อืม อ่า
ฮะทีนี้เขาก็จะใช้เป็นแบบว่าใช้ระบบไฟฟ้าหมดเลยถ้าหากว่าถอดจอไมค์มาปุ๊บด้านหลังก็จะเป็นเรียบ
ฮะ ฮะ อ๋อเป็นปริ้นแบบนี้เลยเหรอฮะ
เป็นลายปริ้นนะเป็นสายแพรลายปริ้นแบบนี้ฮะ
อ่าจุดที่สังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือจากเดิมที่มีช่องสำหรับเสียบสายเคเบิลสายสลิงเนี่ยไม่มีแล้ว
ถูกต้องสายสลิงฮะจะไม่มีนะคือจะใช้แบบนี้
อ่า
ครับซึ่งก็พัฒนาดีขึ้นถ้าเป็นสายสลิงรุ่นเก่าปุ๊บถ้าเกิดสายสลิงมันเก่า
ฮะ ครับ ครับ ครับ
ก็ทำให้เข็มไมล์แกว่งวิ่งไปก็แกว่งสวิง
อ๋อฮะฮะ
จะไม่เรียบร้อยแล้วเขาก็เป็นรุ่นใหม่มาก็จะเป็นพวกไฟฟ้าหมดแล้ว เป็นระบบไฟฟ้าแต่ก็ยังเป็นอนาล็อกเหมือนเดิมอนาล็อกเป็นตัวเลข
อืม ก็ยังเป็นอนาล็อกหมายถึงตัวเลขของ trip meter เองหรือว่าเป็นตัวเลขของ
ฮะ
odometer เองก็จะเป็นลักษณะของเป็นอนาล็อกอยู่
ใช่เป็นตัวเลขเป็นฟันเฟือง
ยังไม่ได้เป็นฟันเฟืองอยู่อ๋อ
ฮะเป็น เลขตัวเลขขาวดำธรรมดา
ก็แสดงว่าถ้าเป็นไมค์แบบนี้ถึงแม้จะไม่ได้ใช้สายไมค์สายเคเบิลแล้วใช้เป็นระบบ speed sensor ส่งสัญญาณเข้ามา
ใช่ ถูกต้อง
แต่ว่าบางครั้งความเร็วอย่างวัดรอบไม่ขึ้นหรือความเร็วไม่ขึ้น
ฮะ
แบบนี้ก็อาจจะเกิดจากเฟืองพลาสติกภายในได้
เฟืองพลาสติกภายในถูกต้องฮะแล้วทีนี้ไอ้รถรุ่นใหม่ๆมาปุ๊บนี่จะเป็นระบบวงจรละ
อ่าฮะ ครับ มีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาแล้ว
ถูกต้องอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วทีนี้
อืม ครับผม
ครับ
แล้วถ้าสมมติใหม่กว่านี้ล่ะครับ
ถ้าใหม่กว่านี้ก็จะเป็นรุ่นปัจจุบันกันเลย
ครับ ครับ
ฮะปัจจุบันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เทคโนโลยีสูงเทคโนโลยีรุ่นใหม่นะครับเขาเรียกว่าเป็นระบบดิจิตอล
ครับ อืมฮะ ครับ
ขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นแบบว่าแบบนี้แหละหน้าตาสดใสสวย
อ่าเขาเรียกว่าเป็นไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์100%ละจะไม่มีกลไก
ใช่ฮะ ครับทีนี้เป็นพวกระบบไฟฟ้า100%และสมบูรณ์แบบ
ฮะ ครับผม ครับ
ครับทีนี้มันก็จะมีการเกี่ยวข้องบางรถบางรุ่นเนี่ยบางทีเขาก็ใช้หน้าปัดตรงนี้ไป
ครับ
control เรื่องระบบแอร์
อืม
รถบางคันที่ถอดหน้าปัดปุ๊บแอร์ไม่ทำงานเลยนะครับเกี่ยวพันต่อเนื่องกัน
มัน ต่อเนื่องกันเลย
ฮะเกี่ยวพันต่อเนื่องหรือถอดหน้าปัดออกปุ๊บ
ฮะ ครับ
ไดนาโมไม่ชาร์จไฟไม่ชาร์จวิ่งไปไฟหมดกลางทางก็มีฮะ
โอ้โห มันเหมือนกับว่าหน้าจอหน้าปัดปัจจุบันไม่ได้เพียงแค่ตัวบอกนะครับความเร็วบอกว่ารอบเครื่องยนต์ละมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของวงจรไฟฟ้าในระบบรถยนต์แล้ว
ถูกต้องโยงใย
ครับ
ทุกจุดในรถแล้วทีนี้
ครับผมครับ
ครับ
อืม
ก็คือสรุปแล้วคืออันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าหน้าปัดนี่ก็เหมือนกับเขาเรียกว่าไงล่ะ
ครับ
เราไปนั่งปุ๊บเราต้องมองอันนี้ก่อนอันดับแรก ครับมองอันดับแรกทีนี้ถ้าหากว่าเราเห็นว่ามัน
อืมฮะ
มีอะไร บกพร่องหรือมีไฟโชว์อะไรพวกนี้ต้องรีบแก้ไข
ครับอืม
ครับ อย่างยกตัวอย่างสมมติว่าไฟแบตเตอรี่โชว์อย่างเงี้ย
ครับ อ่า
เราก็ ถ้าเกิด
ครับ
คนใช้ก็ไม่รู้ไฟอะไรโชว์ นึกว่าไม่เป็นไรขับไปก่อนนะฮะ
ขับไปก่อนไม่เป็นไร
รับรองครับดับกลางทางด่วน <laughs> หรืออีกตัวอย่างก็เกณฑ์ความร้อนอย่างเงี้ยนะฮะ
<laughs> ฮะ อ่าครับผมอืมฮะ อ่าฮะ
ถ้าหากว่าบางคนเขาเรียกว่าไงล่ะใช้อย่างเดียว
ครับ
ครับเล่นใช้อย่างเดียวไม่ซ่อมไม่อะไรไม่ดูแลไม่สังเกตอะไรเงี้ย ปัญหาเล็กน้อยแค่นี้นะฮะ
ฮะ
ความร้อนเข็มความร้อนขึ้นเขาเรียกว่าเครื่องยนต์มันฮีทมันร้อนจัด
อ่า
ครับ วิ่งฝืนใช้ไปวิ่งไปเงี้ย
อืม
รับรองเครื่องพัง
ฮะ ครับเพราะฉะนั้นมีแล้วในรถยนต์ก็ต้องหมั่น
ครับ
สังเกตด้วยนะครับมองดูด้วยว่าเขาเตือนอะไรใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ถูกต้องฮะ
แล้วถ้าสมมติมันใหม่กว่านี้ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีหน้าจอลักษณะที่เรียกว่าออปติตอนหรือเป็นหน้าจอที่มีไฟสีๆเนี่ยนะฮะ
อ่าโอ้
อ่าฮะเป็นแบบไหนครับ
อันนี้ก็เป็นแบบว่าพวก
ครับ
สวยงาม
ครับ
<laughs> แต่ก็ยังเน้น เหมือนรุ่น อันนี้ฮะรุ่นปัจจุบันเป็นดิจิตอลเหมือนกันแต่ทีนี้ก็จะเป็นแบบว่า
อ๋อฮะ ครับ ฮะ
สีสันเล่นสีสันขึ้น
อ๋อเปลี่ยนสีได้อะไรได้ด้วย
ประมาณนั้นใช่จะเป็น
อ่า
เขาเรียกว่าเปลี่ยนสีได้แล้วก็หน้าจอก็จะมืดเวลาเปิดกุญแจมาปุ๊บ
ครับ
แสงไฟก็จะสว่าง
อืม
เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆจะทำแบบนี้หมดแล้วครับ
นอกจากจะเป็นการเตือนเป็นการแสดงข้อมูลนะครับ Data ให้กับผู้ขับขี่แล้วนะครับสัญญาณเตือนต่างๆแล้วเนี่ยยังให้ในเรื่องของความสปอร์ตให้อารมณ์สปอร์ตได้อีก
ครับความสวยงามด้วยฮะครับ
นะฮะความสวยงามด้วยเพราะฉะนั้นรถยนต์ในปัจจุบันไม่ธรรมดาเลยนะครับ
โอ้ครับ
วันนี้เราก็ได้รู้ข้อมูลแล้วก็เทคโนโลยีวิวัฒนาการของจอเรือนไมล์ของรถยนต์รุ่นต่างๆไปแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของประเด็นปัญหาว่าไมล์นะครับแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยปัญหามันเกิดจากอะไรบ้างแล้วก็มันมีจุดไหนบ้างที่แก้ไขได้บ้างแล้วก็แก้อะไรบ้างที่แก้ไขไม่ได้นะครับครับผม
ได้ ได้ครับ โอเคครับ
ครับ ครับตอนนี้นะครับก็มีจอเรือนไมล์นะครับอยู่ 3 ตัวนะครับซึ่งเราจะทำการถอดแล้วก็มาดูกันครับว่าปัญหาของจอไมล์แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยนะครับมันมีจุดไหนกันบ้างครับเริ่มจากตรงกลางนะครับก็คือเป็นจอไมล์แบบอนาล็อก 100% ครับจุดสังเกตก็คือจะมีสายสลิงนะครับช่องเสียบสายสลิงอยู่ด้านหลังนะครับทางด้านนะครับขวามือของท่านผู้ชมก็คือในส่วนของเป็นยุครอยต่อครับก็คือ เป็นใช้ระบบกลไกอนาล็อกผสมกับไฟฟ้าแบบนี้จะไม่มีนะครับสายสลิงมาเสียบที่ด้านท้ายแล้วแต่ว่าที่เข็มนะครับไมล์เนี่ยนะครับมันทำงานได้ด้วยใช้กลไกของชุดเฟืองนะครับพลาสติกนะครับสังเกตง่ายกว่านั้นก็คือตัวเลขที่วิ่งเป็น odometer หรือว่าเป็น trip meter เนี่ยจะเป็นลักษณะของอนาล็อกเพราะฉะนั้นแบบนี้เป็นแบบผสมซึ่งก็อาจจะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมก็คือเป็นยุคปัจจุบันครับเป็นแบบ Optitron นะครับใน Altis ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผมโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวให้พี่สุชัยนะครับเฮียตุ่นนะครับลองอธิบายแต่ละยุคแล้วกันครับว่ามันมีประเด็นปัญหาอะไรบ้างครับ
ครับ ครับก็อย่างกับยุคแรกๆอันนี้ก็
ครับผม ครับ ครับ
ส่วนมากที่เจอบ่อยๆก็คือปัญหาก็คือแบบว่าตัวเลขกิโลจะไม่หมุน
อันนี้เป็นของรุ่นไหนครับโทษครับ
อันนี้เป็นของรถเบนซ์นะฮะเป็นของรถเบนซ์
ฮะ ครับ
124ฮะ
W124
W124 ฮะส่วนมากอันนี้
ฮะ ครับ
ก็จะเจอบ่อยมาก
ครับ
แล้วอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ตอนแรกๆครับไปหาซื้อใหม่หาซื้อยาก
อืม
ทีนี้เราก็ต้องเน้นครับว่าถ้าเกิดของลูกค้าเสียปุ๊บเราก็ซ่อมใช้วิธีการซ่อมฮะ
ฮะ ซ่อมได้ ครับผม
ซ่อมเสร็จเราก็ใช้ได้ยาวไกลคุ้มค่า
คุ้มค่า
ฮะคุ้มค่ากว่าการที่ว่าเราต้องไปหาซื้อใหม่อะไรประมาณนี้ฮะ
บางทีมือสองก็อาจจะไม่ทนนะ
โอ้มือสองก็เปรียบเสมือนการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่
ฮะ ฮะ
บางทีเราไปโอ้เสียเวลาไปซื้อเป็นวันๆถูกต้องฮะไปซื้อมาปุ๊บอ้าวเสียเหมือนกันโอ้โหครับอันนี้ก็แต่ถ้าหากว่ามาซ่อมปุ๊บนี่มันอย่างน้อยได้ความชัวร์
แล้วแต่ดวงเหมือนกัน ฮะ <laughs> ฮะ ครับ อืม
ฮะได้ความชัวร์ได้แน่นอนว่าโอเคของเราแต่เรามาแค่มาเอามาบูรณะมาการซ่อม
ครับ จุดหลักๆมันคืออะไรครับสำหรับไมค์แบบนี้
จุดหลักๆที่เจอส่วนมากนะส่วนมากก็คือตัวเลขก็จะไม่หมุน
ครับ ครับ
ฮะ
นิ่งไปเฉยๆเลย
ถูกต้องฮะ
ครับ
จะไม่หมุนนั่นนี่ไอ้ข้างในมันแล้วก็มาซ่อมพวกกลไกข้างในมันเป็นพวกฟันเฟือง
ครับ
ฮะแล้วก็มาซ่อมถอดมาซ่อม
พวกนี้เฮียก็จะมีแหล่งอะไหล่ที่สามารถทดแทนกับที่มีอยู่ในของเดิมได้
อ๋อมีฮะ มีฮะบางทีพวกนี้เราก็ใช้ยุคแบบว่าอาศัยคนยุคเก่า
ฮะ ครับ ฮะ
อันไหนที่เราไม่มีก็ต้องไปพัฒนาสร้างขึ้น
สร้างขึ้นมาให้เหมือนกับอะไหล่ชิ้นนั้นเลย
ถูกต้องถูกต้องฮะก๊อปเขาเรียกว่าก๊อปปี้
ครับผม
<laughs> ก๊อปปี้แบบว่าโอ้คนไทยนะครับ
<laughs> ฮะฮะ ครับ
หัวคนไทยเก่งครับ <laughs> ฮะอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นรุ่นเก่าก็
สามารถทำได้แล้วเรื่องอะไหล่ชิ้นส่วน ครับ ครับ
จะมีอาการเสียเท่าที่เห็นไปก่อนก็คือก็พวกนี้ฮะพวกวัดรอบมั่งพวกตัวเลขกิโลเมตรสว่าใน
ฮะ ฮะ
รุ่นที่พัฒนาขึ้นมาหน่อยหนึ่งเป็นระบบ
ครับ
ไฟฟ้าแล้วทีนี้
ฮะ
นะไฟฟ้า ก็ ไออาการเสียก็จะเจอเหมือนทั่วๆไปนะครับ
คือภายในเนี่ยในชุดกลไกการทำงานมันยังมีเฟืองพลาสติกใช้อยู่ร่วมอยู่ใช่ไหมครับ
ใช้อยู่ฮะแต่ว่าจะควบคุมด้วยระบบมอเตอร์
อา ฮะ อ๋อจะมีมอเตอร์
พร้อมทรานซิสเตอร์ประมาณนี้ครับ
จากเดิมที่ใช้ตัวชุดภายในชุดเกียร์มาปั่นสายเคเบิลแล้วก็มาปั่น
เคเบิลถูกต้อง
ด้านหลังของเรือนไมล์วันนี้เนี่ยนะครับใช้สัญญาณ speed sensor ส่งสัญญาณแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้ามาปั่นมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็มาขับเฟืองพลาสติก
ครับ ปั่นมอเตอร์ใช่ ใช่ครับ
ฮะฮะ
ใช้เป็นระบบพันเข้ามาปั่น
ครับ อา
มอเตอร์
ครับผม
แต่ทีนี้ว่า
ครับ
พูดกันตรงๆง่ายๆยิ่งพัฒนาขึ้นมากเท่าไหร่
ครับ ฮะ
ผลเสียก็จะง่ายเท่านั้นหมายความว่ายิ่งพัฒนามากยิ่งเสียมาก
ยิ่งเสียง่ายขึ้นนะฮะครับผม
ง่ายขึ้นครับประมาณนั้นฮะ
ฮะฮะ
แต่ทีนี้ว่าถ้าหากว่าเราอย่างที่บอกฮะ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าของบางอย่างเสียแค่ชิ้นเดียว
ครับ
เราจะไปเบิกศูนย์เอาใหม่เลยนี่มันก็ ไม่คุ้มค่าแพง
อย่างรุ่นใหม่ๆเขาจะมี CPU
ถูกต้องครับใช่ครับเป็น CPU คุม
คุมด้วยใช่ไหมครับ ครับ
ซ่อมยากขึ้น
อ๋อฮะฮะ
<laughs> ซ่อมยากขึ้นเพราะว่าข้างใน
ครับ ครับ
มันจะคุมด้วยทรานซิสเตอร์ CPU
ครับเหมือนกับมันเป็นมีสมองแล้วในการสั่งการแล้ว
เป็น ถูกต้องฮะควบคุมด้วย CPU แล้ว
ครับผมอ๋อแต่ว่าก็สามารถที่จะหาอะไหล่ในการเปลี่ยน CPU ตัวนี้ทดแทนได้
ได้ฮะก็
อา ครับ
ต้องมีการสั่งนำเข้าด้วยพวกนี้
อ๋อเฮียตุ่นก็สามารถที่จะนำเข้าชิ้นส่วน
นำเข้า
CPU ตรงนี้เข้ามาได้เหมือนกัน
ได้ฮะสั่งได้ครับมีการสั่งของมาได้
ครับผม เพราะไปเทียบราคาจากการเบิกอะไหล่ที่เป็นอะไหล่จอเรือนไมล์ทั้งตัวที่เพราะเขาไม่ได้ขายแยกในศูนย์
อ๋อไม่ฮะเขาจะขายทั้งเรือนเลย
ใช่ไหมฮะ เป็นหมื่น
ถูกต้องครับแพงฮะ
ฮะ
ฮะ
ซึ่งจุดประเด็นปัญหาบางครั้งเราเสียแค่จุดจุดเดียวตัวอื่นเรายังใช้ได้เพราะฉะนั้นการซ่อมแซมก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ ใช่ฮะ ถ้าเกิดว่ามาซ่อมนี่ก็อย่างน้อยค่าใช้จ่ายก็
ครับ ครับ
ประหยัด
ประหยัดไปเยอะ
มาก ฮะเยอะเลยฮะมากเลยครับ
อาครับ ฮะ
นี่ฮะถ้าหากว่าอันนี้
ครับ
<coughs> เขาเรียกว่าเป็นระบบไฟฟ้าแล้ว
อาฮะ
ครับควบคุมด้วยระบบมอเตอร์
ครับ
นี่ฮะ
อืม
แล้วก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าพวกทรานซิสเตอร์แล้วก็ CPU
ครับ ครับผม
นะ ปัญหาที่ว่าเสียก็จะเหมือนเก่าๆฮะ
ฮะ
ยกตัวอย่างเช่นคือตัวเลขไม่หมุนไม่ run
อา
หรือเข็มไม่ขึ้น อย่างการสมมติเข็มไม่ขึ้นนี่ก็มีผลเสียตามมานะครับสมมติเราไปทางด่วนอย่างเงี้ยโอ้โหวันนี้เกิด
อืม ฮะๆครับ
รีบเหลือเกิน
ครับ
ครับเอ๊ะทำไมเข็มเราวิ่งแค่80พอลงทางด่วนปั๊บเจอแล้วครับ
<chuckles> โดนเรียกเลย <laughs> ครับๆอืม
โปลิสเรียกครับ <laughs> ว่า เนี่ยก็ถึงบอกว่า หน้าปัดนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ว่าสำคัญมากบางครั้งละเลยไม่ได้
อย่างมี